ไปพาไปแลทะเล เช้า
บรรยากาศสบายจังเช้าๆครับ ตรงคือช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ แล้วก็เป็น low season นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีความเงียบแล้วก็สบายหูมากๆ นี่บรรยากาศทะเล เช้าวันที่ 2 มิถุนายน 2568 คลิปนี้ที่ช่างหนึ่งทำก็คือเพิ่งมาได้ตัดนะ เพราะว่ามัน เพิ่งจะต้องไป ที่วัดต้องอะไรเงี้ยถ่ายทำคลิปนะครับ
อยู่ที่ชายทะเลนะครับ บรรยากาศเงียบหูสบายหูมีแต่เสียงนกกับเสียงคลื่นทะเลเท่านั้นครับเช้านี้ครับที่ บ้านศศิธรรีสอร์ทอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้วันที่2นะมิถุนายน68ครับผม จะมีฝั่งนู้นนะจะมีครัวศศิธรก็เป็นญาติพี่น้องกันนะทำร้านอาหารครับเป็นแบบสไตล์อีสานซีฟู้ด อร่อยนี่ ก็อยู่ติดๆกันนี่แหละ
ขอบอกว่าน้ำทะเลใสมาก คลื่นไม่แรงด้วยครับเช้านี้
น้ำทะเลใสมาก
เดี๋ยวช่างหนึ่งจะปีนกันคลื่นนะ เขื่อนกันคลื่นขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะครับ
เดี๋ยวช่างหนึ่งพาปีนโอเค โอเคโอเค โอ้ ว้าว โอเค โอ้โหทะเลฝั่งอ่าวไทยครับเพื่อนๆอยู่ที่ชายหาดนะครับ ทะเลฝั่งอ่าวไทย บ้านศศิธรรีสอร์ท รีสอร์ทสบายๆริมทะเล ฝั่งอ่าวไทยเงียบๆสบายๆเนี่ยบรรยากาศโดยรอบครับผม นี่รีสอร์ทอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วตรงนั้นจะมีเนี่ยร้านอาหาร ครัวศศิธร ไปตำกันได้ มีที่พักมีที่กินมีรีสอร์ทระดับแบบ high-end ก็มีตรงฝั่งนู้น นะ ที่นี่ อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ชายหาดนะครับ และศศิธรรีสอร์ท ริมทะเลฝั่งอ่าวไทยครับผม